มเก้าสิบเก้าวันในป่านะครับผม มาดูกันว่ารอบนี้ ผมจะสามารถหยุดได้สกิลวุนนะครับผม ไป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 สร้างห้องสร้างห้อง ไปไปใครอยากเล่นด้วยมาเลยมาเลยมาเลยมา มากันเรื่อยๆเลยมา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 เลย จะไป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  ผมไม่อยากทำ quest ขี้เกียจ ขี้เกียจทำ quest ห้ามค่อยบอได้ดอกเด้อเจ้าคูโซดาปอบ ไปพวกเราเรือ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  เรือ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  ระดับ L ไม่มี เอ็กซ์ แอล หน่อยอ่ะ คือมันใหญ่กว่า เอ็กซ์ แอล หรอ ระดับผมต้องใช้ ระดับผมต้องใช้ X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  L L L X ไปใส่กล้องฟุย ฟุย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  ฟุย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  ไม่ปรุง ไปพวกเรา แล้วก็มีทางลับในการขึ้นในจะเพิ่ม วิธีขึ้นมาวันนี้ เพื่ออะไร ผมก็ไม่รู้ ขึ้นมาเพื่ออะไรวะ ยี่ราโซดาป๊อป ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับผม อีกแล้ว อุ้ยกระสุนปืน ต้องเป็นนกซะแล้ว นกอินทรี นกอินทรีฉกของ เอ๊ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยหนูด้วย เออ โอเคตรงนั้นแหละ ไม่ต้องตามมานะโอเคเปล่า โอเคโอเคนะ โอเคโอเคไม่รับ ผมคุยกับเขาแล้ว โอ้ยอาหารหิว โอ้ยหารความรักความเมตตา หิวมัน เดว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  เดี๋ยวเรามาขี่หลังหน่อย มาดูกันว่าโอ๊ยไม่ขี่เลยอ่ะโอ๊ยมานี่ โอ้ใจร้ายอ่ะไม่ขี่หลังมันเวดิโก้เลย เวดิโก้ยังให้ขี่หลังเลย นี่มันขี้งกไม่ยอมไม่ขี่หลัง แค่ขี่หลังนิดเดียวเอง อ่ะแตกสอง ต้องวิ่ง ต้องวิ่งเข้าไปโฉบของเลยสินะ หน้าที่นกอินทรี หน้าที่ของนกอินทรีที่ดีก็คือการขโมยของ เดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวแล้วอีกคนนึงออก เออชบ กับทีมนี้เหลือเกิน ต้องเป็นนกอินทรีแล้วเหรอเนี่ย ออกอีก เหนื่อยใจกับทีมนี้ เหนื่อยเหลือเกินทีมนี้ ใส่บอก ใส่บอกใส่บอกคุณบอกคุณบอก ค่าใส่บอกอุ้ยค่าดี อุ้ย ตามติดชีวิตคน <laughs> ไอ้ว่างเป็นไง ว้าววัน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  มาดูการหาทีมได้เร็วแบบพวกเรา เข้าไปครับ ไม่ใช่นะ อ๋อ ว่างช้าเกิน คนนี้ก็อยู่ได้ร้อยวันตึงเป๊ะ เป๊ะเลยแบบเป๊ะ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  เจ้าคือโซดาป๊อปที่โซดาป๊อป คลิปนี้น่าจะนานหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ต่อไปตอนสร้างไอรอยยึดทำเสร็จเลยนะครับอ่ากลับมาแล้วนะครับผม ห้องนี้ผมก็เหลือตัวคนเดียวแล้วเพื่อนออกไปแล้ว <laughs> แล้วนี่คือห้อง ไอ ซี ยู ของผมนะครับไม่ใช่ เอ เอฟ เค นะ เนี่ยครับ ถามผมก็ประมาณนี้นะครับผม อืม แล้วก็มีพวกเนื้อนะครับผมผมจะเอาเนื้อไปไว้ในนั้นไป ไป ขนของเข้าบ้านใหม่ เอ้า เอ้า มาได้ไง โอเคไว้ตรงนี้ก่อนนะ ไปเก็บของมา และนี่ก็คือห้อง เอ เอฟ เค นะครับผม อ๋อแล้วเพื่อนก็ออกอีกโอ้ย สรุปจะเล่นหรือว่าจะออก โอเค นี่นะครับผมห้อง เอ เอฟ เค ก็จะประมาณนี้นะครับผมพวกลาทีก็ มาแล้วมันก็แบบตีไม่ค่อยได้หรอกเออแต่ยกเว้นว่ามันจะแบบเจออย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยเข้ามา ฮ่า เหนื่อยกันมามากพอแล้วกับฐานนี้ แล้วนี่ก็คืออารยธรรมทั้งหมดนะครับผมจะให้ดูทั้งหมดในฐานของผมก็จะประมาณนี้นะครับผม แหม ดูสิครับ แล้วก็มีต้นไม้สามต้นนะครับผมให้ผมตัดก่อน มันไม่ใช่สามต้นหรอกหลายต้น ไปเก็บไม้เร็ว เก็บไปให้หมดส่งท้ายปี ส่งท้ายปี ไป ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่มา